สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาเจอกันที่ไห่นาน้อยฟาร์มสเตย์ก็วันนี้เราเห็นไหมคะ background ข้างหลังเราเป็นยังไงบ้าง เป็นบ้านหลังใหม่ของเรานะคะ ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันเนาะว่า เป็นยังไงบ้านกระต๊อบยักษ์ของเราหลังเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากใช่เลยค่ะ ที่แล้วค่ะ ที่เราบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเทปูนเนาะอ่าเดี๋ยวแพนกล้องมาตรงนี้หน่อย อ่าเดี๋ยวเราต้องเทปูนอันเนี้ย เทหมดแล้ว เทหมดแล้วนะคะ แล้วก็หน้าต่างเนี่ยติดหมดแล้วเนาะก็จะ ก็จะเป็นแบบอลูมิเนียม ก็จะมีปัญหาตรงประตูนิดนึง เนาะตอนนี้ช่างก็แก้ ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นประตูบานเฟียมที่สามารถพับได้แล้วเช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ก็ตรงนี้เป็นระเบียงนะคะ เป็นระเบียงข้างหลัง เนาะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เราใช้เป็น อิฐบล็อกอิฐเอ่อช่องลม ตรงนี้เป็นอิฐช่องลม ก็จะทำให้ลม flow นะคะ ตอนนี้ลมเย็นมากๆเลย ก็ตรงนี้เป็นบันได ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะทุกคน อ่ะ ขึ้นมา ก็จะเป็นประตู เป็นระเบียงค่ะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นข้างใน อู้ลมเย็นมากทุกคน ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ตอนนี้ไฟมาเรียบร้อยแล้วนะ อ้าว พี่โจ้ปิดไฟเหรอ
ใช่
นี่คือช่างประจำบ้าน
ไม่เอาอะ
ช่างไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ช่าง
คิดถึงคิดถึงบ้านแล้ว
เฮ้ย นี่ไงบ้าน นี่เสร็จแล้วนะทุกคน แล้วก็ นี่นะคะ เป็น เป็นระเบียง เป็นระเบียงของเรา ซึ่งระเบียงของเรามีความกว้าง กว้างเท่าไหร่วะ กว้างเท่าไหร่วะพี่เล็ก
สี่เมตร
สี่เมตร
คูณสิบสองเมตร
สี่คูณสิบสองเมตร นี่เป็นช่างของเรานะคะ ที่ทำบ้านหลังนี้ ทำกันสองคนกับสามี ของพี่เล็กนะคะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ อึดอัดใจบ้างบางเวลา
สบายสบาย ถูกต้องถูกต้อง ใช่โอ้ยไม่เรื่องมากหรอก มันเป็นธรรมดา
ก็พี่เล็กกับพี่โอก็เป็นช่างที่ทำบ้านหลังนี้นะคะทุกคน ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขามากๆเลย เนาะยังเหลือตรงนี้ เดี๋ยวต้องตั้งนั่งร้านทาอีกนิดนึง
เออ ตรงนี้ล่ะ ต้องรอพี่โอ๋คนเดียว
แล้วก็บริเวณเนี้ย จริงๆอ่ะ พี่เล็กแกทำความสะอาดหลายรอบแล้ว แต่ว่า อีโชคกับอีบูเนาะ มันก็มาทำให้สกปรกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนลมเย็นมาก อันนี้น้องมีตัง
อ่ะเปิดให้ละ
เปิดแล้วเหรอ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน เปิดสวิตช์ไฟหน่อยสิ อันนี้เป็นห้องนอน
บ้าน
โอ้ยไม่ใช่
ห้องนอนก็เปิดไปห้องตัว
เอาปกติ
โจ้ยังไม่ได้ยกวะ ยังไม่ได้ยก
นี่เป็นห้องนอนทหารมานอนตรงนี้นะเมื่อคืน เราก็ใช้เป็น กระเบื้องยางนะทุกคน ห้องนอนก็จะเป็นกระเบื้องยางแบบนี้ แบบนี้
แล้วก็ยกหมดแล้วดิ
เดี๋ยวเราถามช่างหน่อยว่า
เออนั่นแหละพูดเลย
ไปอยู่อะไร
บ้านหลังนี้ กำไรเท่าไหร่คะ
โอ้โหเหลือมหาศาลค่ะ มหาศาลค่ะ
ออกเฟอร์รารี่ได้คันหนึ่ง
เออ พี่ไปจองอะไร เอ็ม จี คันละสิบกว่าล้านแล้วเนี่ย
ต่อไป ต่อไปช่างเขาบอกว่าเขาจะไม่รับทางหลังแล้วใช่ไหม
คนเราก็พูดกันไปเรื่อยเนาะ
พี่เล็ก จะไม่รับทางหลังแล้วใช่ไหม
ใช่โอ้ยรับทั้งหลังแต่รับแต่ค่าแรงค่ะ
อ๋อรับแต่ค่าแรงเพราะ
ใช่จะไม่รับพร้อมค่าวัสดุค่ะ
เจอวิกฤตโควิดไง
เจอวิกฤตบ้านหญิง
เพราะว่าตอนทำบ้านอิงอ่ะก็คือเหมาทำเนาะ
เออเหมาทำ
ก็ก็คือทั้งค่าแรงทั้งวัสดุเหมาแบบในราคาเจ็ดแสนบาทเนาะทุกคนอันนี้บอกราคาได้เลยแล้วก็ตอนนั้นน่ะวัสดุอุปกรณ์มันยังไม่ขึ้นค่าเหล็กอะไรมันก็ยังแบบ เออมันก็ยังเหมือนราคาเดิมแต่พอมาซื้อจริงๆอ่ะช่วงนั้นอ่ะมันขึ้นพอดีใช่ไหมพี่เล็ก
ใช่
เออมันก็ขึ้นพอดีเนาะแล้วพี่เล็กก็ เหมือนทำกับแฟนสองคนเป็นหลักก็อาจจะมีจ้างแบบลูกน้องเล็กๆน้อยๆบ้าง ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ เบอร์อะไรนะคะ
ไกลไหมถ้าไกลไม่ไป
ไกลไม่ไปด้วยค่ะทุกคน ถ้าไกลคือไม่ไปแล้วก็คนนี้นะคะเป็นช่างโจ้ ผู้ inspector บ้าน เป็นทุกอย่างให้เราแล้ววันนี้ แล้วก็ตรงนู้นทหาร ทหารก็เป็นคนนอนเฝ้าบ้านแล้วก็ทำทุกอย่างถูกบ้างผิดบ้างก็มี
นี่ มันจะมีคนดูได้ยังไง
โอ้ยเพื่อนนอนนอน
พูดไปเรื่อยเปื่อย ไม่เน้นคอนเทนต์อะไรเลยพูดไปเรื่อยเปื่อยอย่างเดียวเลยเอะอะเห็นอะไรก็พูดพูดพูดไปเรื่อย
มีมีคนดูตั้งสองร้อยคนเนี่ย ล่าสุดอ่ะ
สองร้อยวิวไม่ได้แปลว่าสองร้อยคนนะ
เอาเหรอ
อาจจะแปลว่าคนเดียวดูทีเดียวสองร้อยวิวก็ได้นะ
เอาเหรอ
ก็อาจจะเป็นตัวเองดูไปร้อยวิวแล้วแก
คุณโจ้คุณโจ้มาทำอะไรที่นี่เหรอ
ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ผมก็ เขาใช้อะไรผมผมก็ทำ
เหรอ
อืม
ก็ล่าสุดนางก็จะนางก็ไปซื้อแทงน้ำมาเห็นไหมทุกคน อ๋อ
เราเราคิดให้แล้วว่า อันเนี้ยสมมติเพิ่มทีละถังอ่ะถังละสองพันกว่าบาทแต่ถ้าซื้อถังสองพันลิตรอ่ะจะเพิ่มอีกถังหนึ่งอ่ะห้าพันกว่าบาท เวลาเพิ่มทีละโมดูลมันแพงอ่ะกระโดดแบบทีละห้าพันห้าพันห้าพัน
อืม
อันนี้เพิ่มทีละสองพันสองพันมันถูกกว่าแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
อืม อืม
ก็เลยซอยย่อยเอา
ไปซื้อตัวนี้มาตัวกรองมาก่อนเข้าถังอ่ะ
อืม
กรองแต่น้ำอันนี้ก็ไม่ช่วยอะไรกันแหละ ช่วยไหมตัวกรองอ่ะ
ต้องใช้หลังจากถังพี่หลังจากตกตะกอนในถังแล้วมาก่อนเข้าบ้าน